เดี๋ยวผมจะทำการทดลองให้ดูนะครับ ผมจะใส่น้ำยางเข้าไปในถ้วยนี้นะครับ แค่นี้นะ ได้น้ำยางมาแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำ ผมจะทำการทดลองเติมน้ำเปล่าเนี่ยครับ เข้าไปในถ้วยน้ำยางนะครับ น้ำเปล่าที่เติมเข้าไปนะ100 ซีซีนะครับ กลายเป็นว่าในถ้วยตรงนี้มีทั้งน้ำยาง แล้วก็น้ำเปล่าอีก100 ซีซีนะครับ ผมผสมให้มันเข้ากันก่อนเนาะ แล้วทีนี้ ผมจะทำการ ใส่น้ำกรดลงไปนะครับ เพื่อดูว่ามันจับตัวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มันจับตัวแล้วนะฮะแข็งละ จับตัวแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ทำการเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับแป๊บเดียวแข็งละ คำถามผมก็คือ100 ซีซีเมื่อกี้ที่เป็นน้ำเปล่าอ่ะ มันเป็นกำไรของเราหรือเปล่าเพราะว่า มันเพิ่มขึ้นมาขีดหนึ่งอ่ะ เพราะเราไปใส่น้ำเปล่าเข้ามาถูกต้องไหมครับ เราใส่น้ำเปล่าเข้ามาขีดหนึ่งในเนื้อน้ำยางอ่ะแต่มันจับตัวเซตตัวกันเป็นก้อนอย่างนี้ได้อ่ะ ก็คือเมื่อกี้เรากำไรหรือเปล่า100 ซีซีเมื่อกี้ฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่มันแข็งตัวกันนะครับ ว่า100 ซีซีอ่ะมันหายไปไหมหรือว่ามันเข้าไปอยู่ในเนื้อน้ำยางแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นคำถามนะครับ